โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Bobby.com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีน้องคนนึงนะครับผมคอมเมนต์มาว่า อยากให้พี่สอนโหลดดรีมลีก2019 นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับผม ไม่มีเน็ตในการเล่นภาค 2021 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นข้อเสียของภาค 2021 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับ ก็มีน้องๆส่วนใหญ่นะครับที่ ยังแบบ ไม่มีเงินเติมเน็ตทุกวันอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนแล้วกันนะครับ วิธีการโหลดนะครับดรีมลีก2019 นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูใน Play Store ก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับโอเค ผมก็ลองค้นหาแล้วนะครับผมนะ นี่ดรีมลีก2019 นะครับผม นี่ฮะดรีมลีก2019 เลื่อนหาแล้วมันไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเอาออกไปแล้วนะครับผมก็ได้มาเป็นดรีมลีก2021 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้เน็ตในการเล่นอีกนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับผม ที่ผมจะสอนโหลดนะครับ มันจะมีทั้งแบบ ธรรมดาแล้วก็แบบโกงเหรียญด้วยนะห้ามพลาดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนที่ผมจะพาไปดาวน์โหลดนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปสอนโหลดกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยครับผมก็ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Google นะครับผมเพื่อเราจะไปดาวน์โหลดนะครับผมแอปจากต่างประเทศนะ ไม่รู้ว่าแอปนี้มันมาจากประเทศจีนหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมีตัวหนังสือจีนด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาโหลดแอปที่มีชื่อว่า 4399 นะแอปนี้เลยนะครับผม 43 399เป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดค้นหาไป1ครั้งนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาจนเห็นไออันที่2นะครับผมที่มันมีรูปสีเขียวนะ อันแรกนี่ไม่ใช่นะ อันที่2นะครับผมกดเข้าไปครับปึ๊บ กดเข้ามาแล้ว สังเกตตรงสีเหลืองๆนะครับผมสีเหลืองๆให้เราดาวน์โหลดมาไว้เลย หรือว่า จะค้นหาเกมในนี้ก็ได้นะ ผมว่าได้นะเดี๋ยวลองดูนะครับ 2019 นะครับผมหรือว่าแบบใครไม่อยากโหลดตัวแอปนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ในนี้เลยก็ได้นะครับผมโอ้โห เนี่ยครับแต่มันจะเป็นตัวภาษาจีนหมดเลยนะครับผมแนะนำให้ดาวน์โหลด ตัวแอป 4399 มาเลยนะครับผมมาในเครื่องเลยนะครับโอเคดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว พาไปดูในแอปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวแอป 4399 นะครับผมตัวนี้ก็ จะมีเกมที่ เสียเงินนะครับผมแล้วมาโหลดในนี้อาจจะไม่เสียเงินก็ได้นะแบบถ้าใครอยากเล่นเกมไหนนะครับลองมาค้นหาดูนะครับบางเกมผมแบบไปลอง search ดูนะครับบางเกมใน Play Store เสียตังค์ในการซื้อเล่นนะครับผมแต่เข้ามาค้นในนี้นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับอย่างเช่น Minecraft อย่างเงี้ยนะครับผมMinecraft อย่างเงี้ยเราก็เล่นได้นะครับสามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้เลยนะครับผม Minecraft ตรงนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบ Minecraft นะเนี่ยมีหลายภาคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าหลักเลยนะครับผมเราจะค้นหา Dream League กันนะฮะ Dream League 2019ขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลยฮะเนี่ย โอเค กดเข้ามาครับผมนี่ครับผม Dream League 2019 เราก็สามารถโดดเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมและก็นี่ครับผมแบบเหรียญไม่จำกัดนะตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ไม่รู้ว่า 2019 หรือว่า 2017 นะตัวนี้ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับผม ตรงนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น 2017 ด้วยนะครับผมเนี่ยก็ต้องลองแบบ เล่นดูนะทุกคนนี่ฮะ นี่ครับผมใครอยากเล่นนะครับผมก็ สามารถมาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะก็จะมีเกมหลายเกมนะครับผมนี่ครับ ลองค้นหาดูนะเนี่ย แต่เมื่อก่อนมันมี GTA ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปหรือยังนะครับผมแต่ก่อนผมก็ดาวน์โหลด GTA ในนี้นะครับผมเพราะว่าไม่เสียตังค์ด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเอาออกแล้วล่ะครับ GTA นะ เดี๋ยวน่าจะออกละเอ้ยเดี๋ยว เจอ โอ้โหตัวนี้เป็นเกม Copy นะครับโอเคก็ GTA โดนเอาออกแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเป็นยังไงบ้างนะครับหวังว่า ทุกคนนะครับผมจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าแบบน้องๆหลายคนก็ไม่มีเน็ตในการเล่นแบบ Dream League 2021 นะครับแบบอยากเล่นเกมคลายเครียดอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเน็ตนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลด 2019 ไปเล่นได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็กดดาวน์โหลดไปตามปกตินะครับผมความจำก็อยู่ที่ 337 นะครับผม MB นะครับผมตรงนี้ โอเคแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมก็ไม่ดาวน์โหลดดีกว่านะครับผมโอเคก็มาสอนน้องๆเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ